สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด วันนี้มีเรื่องราวข่าวบันเทิงมาให้ชมกันค่ะ เบนซ์พาน้องเรซซิ่งรอแพท ณปภาทำงาน พร้อมหน้าอบอุ่น เวลาแห่งความสุข หลังจากที่เบนซ์ เรซซิ่งสามีของนักแสดงสาว แพท ณปภา ได้ประกันตัวชั่วคราว แต่ต้องใส่กำไลข้อเท้าเอาไว้ ก็ถือว่าเจ้าตัวแทบจะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติ และได้กลับมาอยู่ด้วยกัน แบบพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง หนุ่มเบนซ์ได้เผยภาพขณะพาน้องเรซซิ่ง ลูกชายสุดที่รักไปนั่งรอคุณแม่แพททำงาน และหลังจากแพททำงานเสร็จ ทั้ง3คนก็พากันไปเดินเที่ยวห้างสรรพสินค้า และนั่งวาดภาพระบายสีกับน้องเรซซิ่ง เรียกว่าเป็นครอบครัว3คนพ่อแม่ลูกที่แสนอบอุ่น เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของครอบครัวเลยก็ว่าได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระปุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ